สวัสดียามบ่ายวันอังคารนะคะ วันนี้เรา เดินเล่นในแปลง ราสป์เบอร์รี่ พันธุ์ที่ทางสวนคิดว่าอนาคตไกลมากค่ะ คือต้นไม่สูง แล้วก็ติดผลสวยมาก เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ น้ำก็เล็กนิดเดียวค่ะเนี่ย นั้นบางๆ แล้วก็ผล ทรงผลสวยมาก นะคะ ติดผลเยอะด้วย แล้วก็หน่อดก ใบเหมือน สีผลสีส้ม คือคล้ายๆ Double Glow ทรงต้นก็เหมือน Double Glow นะคะ แต่ทรงผลสวยมากเลย นี่ ดู ผลนี้นะคะ นี่ ดูพวงนี้นะคะ ดูความสมบูรณ์ของผล โอ้โห สวยมาก อนาคตไกลค่ะ อนาคตไกลตัวนี้ ใครที่ได้ไปนี่รักษากันดีๆนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆอีกทีหนึ่ง นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผลทรง จะเก็บให้ดู ว่าทรงผลสวยแค่ไหน นี่ นี่เลยค่ะ อืม สวยมากๆ ผลทรงกรวย รสชาติดี ที่นี่ BerryCU ค่ะ